สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านเสวนากฎหมายกีฬาวันนี้จะมาพูดถึงกรณีที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับโดนสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ปรับเงินไปนะครับจากโทษฐานที่ว่ากองเชียร์ของทีมชาติไทยเนี่ยไปด่ากรรมการนะครับนัดที่เจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในสนามด้วยนะครับจะมาเล่าถึงบรรยากาศนะครับว่ามันเดือดยังไงครับวันนั้นและอะไรคือสาเหตุที่ทำให้โดนปรับนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าในการฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งเอเชียเนี่ยเป็นรายการที่จัด เป็นรายการระดับทวีปนะครับจัดขึ้นโดยสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปใช้กฎ ของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับซึ่ง มีการระบุถึง พฤติกรรมไม่เหมาะสมของกองเชียร์อยู่นะครับที่จะทำให้โดนลงโทษได้นะครับ พฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็มีอาทิเช่นนะครับ ไปด่านะครับใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมนะครับหรือว่าจุดพลุไฟในสนามนะครับหรือว่าเป็นการดูหมิ่นศาสนานะครับไปกล่าวถึงเรื่องการเมืองนะครับหรือว่าเขวี้ยงสิ่งของลงไปในสนามเป็นต้นนะครับกรณีเนี้ย เอ่อก็จะต้องได้รับโทษนะครับ คราวนี้ลองกลับมาที่บรรยากาศนัดนี้นะครับคือนัดเนี้ยตอนนั้นน่ะสกอร์เนี่ยยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ อยู่ๆเนี่ยเอ่อผู้เล่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ครองบอลนะครับและเลี้ยงเข้ามาเรื่อยๆนะครับและ ก็ถูก ทำฟาวล์นะครับโดยผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยคือกองเชียร์ของไทยเนี่ยทั้งที่อยู่ในสนามแล้วก็ผู้ชมทางบ้านเนี่ยเชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นการฟาวล์ในเขตโทษนะครับก็ทำให้ไทยเนี่ยเสียจุดโทษนะครับโดยพอไทยโดนเป่าจุดโทษไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหบรรยากาศในสนามนี่เรียกว่าเดือดเลยนะครับ ผู้ชมบางคนเนี่ยอยู่กลางๆของอัฒจันทร์นะครับเดิน ลงไป ชี้หน้าด่ากรรมการเลยนะครับ จากการไม่พอใจในจังหวะนี้นะครับและสักพักครับสาเหตุแห่งการโดนปรับเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะครับคือกองเชียร์ของไทยเนี่ยครับ เรียกว่า เสียงดังฟังชัดเลยนะครับประสานเสียงกันในสนามนะครับด่ากรรมการเป็นภาษาอังกฤษนะครับคำด่าเนี่ยคงจะบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าใบ้ให้ว่ามันเป็นคำด่าภาษาอังกฤษสองพยางค์นะครับก็และนั่นก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ สมาคมแห่งฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องมาโดนปรับจากพฤติกรรมกองเชียร์นะครับ โดยจริงๆแล้วไอ้พฤติกรรมเหล่านี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ขอความร่วมมือจากกองเชียร์ชาวไทยทุกๆท่านนะครับ ขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกนะครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุแห่งการโดนปรับนะครับ ที่สมาคมแห่งฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยโดนปรับไปเป็นจำนวนเงินประมาณเกือบเกือบแสนบาทนะครับ กรณีนี้ลดลดราคาลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยปรับไปประมาณเกือบ สองแสน นะครับ แต่ว่าอุทธรณ์แล้วก็ได้ลดค่าปรับลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม